สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องอยากรู้ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานสำหรับมือใหม่หัดพับนะคะ และก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนอไปรับชมกันเลยค่ะ เราจะจับเส้นยาวนะคะ อยู่ทางขวามือ เส้นสั้นอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเส้นยาวนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ เส้นที่4นะคะ แล้วก็เราก็ล้วงควักตรงนี้ขึ้นมาเลย แล้วก็ทำตามภาพไปทีละ step step เลยนะคะ แบบนี้นะคะวางไว้พื้นก็ได้ หรือ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นซ้ายมือด้านบนออกมา แล้วก็ใส่ เส้นสั้นนะคะ เปิด Ribbon ตรงนี้แล้วก็คาบแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมาตัวบนนะคะ Ribbon ตัวบนเราก็จะสอดลง พร้อมควัก Ribbon ด้านล่าง หาง Ribbon ด้านล่างขึ้นแบบนี้นะคะ ควักไม่ยากนะคะ แค่ประคอง Ribbon ไว้เบาๆค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำให้กระชับนะคะ สังเกตได้ว่า Ribbon ด้านบนจะ1เส้น ด้านล่างจะ1เส้น ด้านข้างอย่างละ4เส้นนั่นเองนะคะ ก็จะรวมกันเป็น10เส้นพอดีนะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดทรงให้แน่น มั่นใจว่าแน่นแล้ว หลังจากนั้นเราจะนำ Ribbon นะคะ มาเชื่อมกันนั่นเอง เดี๋ยวจะขออนุญาตตัด Ribbon สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ปลายเพื่อสอดเก็บง่ายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำ Ribbon นะคะ มาเชื่อมต่อกันนั่นเองนะคะ เก็บแบบนี้นะคะ สอดไปเรื่อยๆ Ribbon หลวมก็ไม่เป็นไร สอด เราไม่ต้องระวังอะไร ให้สอด Ribbon เก็บทั้งสองด้านให้แน่นก่อน แล้วค่อยดึง ตัวสี่เส้นด้านบนด้านล่างให้แน่นนั่นเองนะคะ ทำไปเลยนะคะ สอดเก็บตามภาพนี้เลยค่ะ หลังจากสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงเส้นด้านล่างด้านบนนะคะ ประคองไปอย่างนี้นะคะ ก็แน่นแล้วนะคะ ประชับแล้วนะคะ รู้สึกว่าแน่นแล้วนะคะ แล้วก็ดึงด้านที่เป็นตัว Ribbon อีกนะคะ ดึงให้มันแน่น เช็คให้ดีที่สุดให้มันแน่นนะคะ ต่อมาจะเหลือ Ribbon สีเส้นด้านบนนั่นเองนะคะ เราก็ใช้ Ribbon เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 เส้นที่3นะคะ ทาบไปแบบนี้ แล้วก็งัด เส้นแรกขึ้นมา ใช้เส้นสุดท้ายสอดเก็บนั่นเอง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอดเก็บตามแนวไปทีละขั้นตอนตามภาพ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้เลย ทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ขัดกันไปขัดกันมานั่นเอง พอทำเสร็จแล้วก็สอดตามแนว แล้วก็เอากรรไกรตัดแล้วก็ตกแต่งได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ Ribbon ลายน่ารักน่ารักก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องอยากรู้ Channel ด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะนำผลงานและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับ DIY Ribbon มาฝากท่านผู้ชมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ